คุณเคยสงสัยไหม ทำงานหนักแทบตายอะ ยังไม่มีเงินเก็บ แต่ว่าบางคนเนี่ยทำงานน้อยกว่าคุณนะ แต่ว่าเขาอะกลับรวยมากกว่าคุณ คุณกำลังติดกับดักอยู่ใน Rat Race อยู่หรือเปล่า ที่เรียกว่าสนามแข่งหนู คุณกำลังติดอยู่ในกับดัก Rat Race หรือว่าสนามแข่งหนูอยู่หรือเปล่า ที่ต้องตื่นมาทำงานกลับมานอน แล้ววนลูปซ้ำๆเพื่อเงินเดือนที่ไม่เคยพอใช้ ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนตอนนี้ผมบอกเลย ชีวิตคุณน่ะจะจบแบบไม่มีอะไรเลย Rat Race คืออะไร สนามแข่งหนู Rat Race ไม่ใช่แค่ชีวิตประจำวันที่มันน่าเบื่อ แต่มันคือระบบที่มันออกแบบให้คุณเนี่ยทำงานจนวันตายเลย ได้แค่เงินเดือนใช้จ่ายหมดตัวแล้วก็วนกลับมาเหมือนเดิม เหมือนกับหนูอะหนูที่หนูที่วิ่งอยู่ในวงล้อวิ่งอยู่ในกรง มันพยายามวิ่ง วิ่งให้เร็วขึ้น พยายามวิ่ง แต่สุดท้ายก็อยู่ที่เดิม คุณเหมือนหนูเลย นะ คุณเหมือนหนูเลย เหมือนหนูที่ทำงานหนัก ได้เงินจ่ายหนี้ แล้วก็หมดตัว แล้วก็กลับไปทำงานหนักเหมือนเดิม นะ มันแน่นอนว่ามันคุณเนี่ยจะไม่มีทางแบบหยุดวิ่งเลย อืม เพราะว่าเงินเดือนเนี่ยมันมันมาช้ากว่านี้เสมอ แบบเรารู้อะว่า เราเนี่ยมี ค่าใช้จ่ายที่มันต้องจ่าย เราต้องมีหนี้สินที่ต้องจ่าย แต่ว่าเงินเดือนเนี่ยมันก็มาช้าเนาะ อะไรเงี้ย หลายคนอาจจะเคยได้ยินเนาะ อาจจะมี มีคำของตัวเองอะแบบ เดี๋ยวรอเงินเดือนออกก่อน แล้วก็จ่ายมันอะไรเงี้ย ผมบอกเลยมัน ไม่ work นะครับ มันไม่ไม่ มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ กับการที่เราเนี่ยใช้ชีวิตแบบเดิมๆที่ต้องมานั่งหาเงินจ่ายหนี้แล้วก็ ทำงานเหมือนเดิมอะไรเงี้ย มันเหมือนคุณอยู่กับที่ คุณพยายามวิ่งตายแต่ว่าคุณก็เหมือนอยู่กับที่เหมือนเดิมนะ อืม แน่นอนว่ากับดักเนี่ยมันก็มีเหตุผลเนาะ เหตุผลที่ คนเนี่ย ที่ติดอยู่ในนี้ หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเนี่ยที่ติดอยู่ ตัวคุณด้วยที่ติดอยู่ เคยสงสัยไหม ว่าทำไมอ่ะ คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถึงไม่มีวันรวย เพราะติดอยู่ใน Rat Race อยู่หรือเปล่า สนามแข่งหนู ผมบอกเลยว่าเนี่ยมันคือสามเหตุผล ที่พวกคุณเนี่ยออกมาไม่ได้ เริ่มจากข้อหนึ่งเลย ใช้เงินเกินตัว ใช้เงินมากกว่าที่หาได้ เคยเป็นไหม ผมลองสมมุติแล้วกัน สมมติว่าเงินเดือนคุณเนี่ย เงินเดือนคุณอยู่ที่ สองหมื่น บาท เงินเดือนคุณอยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อเดือน แต่คุณหักนู่นหักนี่ หักนู่นหักนี่แล้วก็ใช้จ่ายไปแล้วเนี่ย หมดหรือเปล่า มีเงินเก็บหรือเปล่า อืม คือบางคนเนี่ยอาจจะแบบไม่พอใช้เลย ถึงขั้นต้องแบบ ยืมหนี้ ไปยืมคนอื่นไปมีหนี้มีสินเพื่อที่ต้องเพื่อที่ต้องจ่ายกับสิ่งที่มันแบบไม่จำเป็นผมบอกเลยเหมือนคุณกำลังฆ่าตัวเองอยู่เหมือนคุณกำลังแบบทำร้ายตัวเองในแต่เดือนแต่เดือนอยู่ผมบอกเลยเหมือนคุณกำลังแบบกรีดเลือดกรีดกรีดเลือดกรีดเนื้อให้ตัวเองอยู่ นะอันนี้ก็ พูดให้ฟังนะครับเพื่อฟังก็ ใช้เงินมากกว่าที่หาได้เนาะอันเนี้ยลองเช็คดูว่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า ข้อที่สองเนี่ย คือไม่เคยลงทุนกับตัวเองเลย ว่าคือการลงทุนการคือการลงทุนกับตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของ เรื่องของคลาสอย่างเดียวมันคือเรื่องของหนังสือมันคือเรื่องของ เรื่องของพอดแคสต์อะไรเงี้ยว่าเราเนี่ยได้มีการพัฒนาตัวเองอยู่หรือเปล่าเราได้มีการแบบเรียนรู้ตลอดเวลาอยู่หรือเปล่าคือ โลกเนี่ยมันเปลี่ยน แต่คุณนะเคยเปลี่ยนตัวเองบ้างหรือเปล่าคุณเคยเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างไหมให้คุณนะมีค่ามากขึ้น ผมว่าการลงทุนกับตัวเองเนี่ยมันคือการที่เราเนี่ยสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง นะครับมันคือสร้างมันคือการสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง หยุดมีข้ออ้างแล้วหยุดมีข้ออ้างว่าคุณไม่มีเวลาทำคุณไม่มีเวลา ไม่มีเวลาในการอ่านหนังสือพอดแคสต์ก็มีนะมันอยู่ที่ว่าผมว่าอยู่ที่ว่าคุณอะทำหรือไม่ทำหรือเปล่า นะ อย่างผมเนี่ยผมทำผมก็มีหนังสือ มีหนังสืออยู่เนี่ยยังอ่านเล่มนี้อยู่เลยยังอ่านไม่จบนะแต่ก็ พยายามอ่านให้มัน ได้ทุกวัน นะพยายามอ่านให้ได้ให้ให้ได้ทุกวันนะครับ คือทำทีละนิดอะไม่ต้องทำแบบ ตุ้มเดียวแบบว่า ทำตุ้มเดียวเหมือนพรุ่งนี้จะไม่ทำมันอะไรเงี้ยทำทีละนิดทำให้เป็นนิสัย ได้ยิ่งดีนะอืมส่วนข้อต่อมาเนี่ยคือกลัวความเสี่ยง กลัวความเสี่ยงจนแบบ ชีวิตไม่ไปไหนติดอยู่กับ comfort zone เหมือนในรูปอะ คุณเห็นวงกลมไหมคุณเห็นวงกลมหรือเปล่า วงกลมที่มีคำว่า comfort zone อะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่แต่ข้างในนั้นอะ ชีวิตคุณอะ มันก็เหมือนกับหนูตัวหนึ่งที่วิ่งอยู่ในวงล้อ ที่คุณพยายามวิ่งวิ่งแต่ว่าคุณวิ่งอยู่ใน comfort zone คุณวิ่งอยู่ใน comfort zone แล้วคุณไม่มีการเติบโตเหมือน growth zone ที่ต้องผ่านในเรื่องของ fear zone learning zone ไปจนถึง growth zone เนี่ย คุณต้องลองก้าวขา ก้าวไม่ก้าวซ้ายก็ก้าวขวาสักก้าวหนึ่ง ลองออกจาก comfort zone ดู มันจะทำให้คุณอะ ไม่อยู่ที่เดิม เพราะว่าเราเนี่ยได้ได้เสี่ยงเนาะได้แบบว่าลองเสี่ยงแต่ว่าคงไม่ได้แบบให้แบบ all in ไปเสี่ยงอย่างนั้นก็คือ เออเสี่ยงทีละนิดก่อนลอง เหมือนแบบว่าให้เราเนี่ยได้ลองก่อน อืมได้ลองแบบเรียนรู้เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆขอให้คุณได้ลองทำนะขอให้คุณได้ลองทำ ในเมื่อคุณรู้เหตุผลที่คุณติดแล้วเนี่ย <coughs> ต่อมาเนี่ยมันคือวิธีการหลุด อยากรวยอยากมีชีวิตที่ดี อยากมีชีวิตที่ไม่ต้องวิ่งเหมือนหนู ฟังให้ดีเลย อันเนี้ยห้าข้อ มันมีทั้งหมดห้าข้อ อืม ที่คุณต้องทำนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากเปลี่ยนแปลงเนี่ย อันนี้คือคุณแบบว่า <coughs> แบบต้องทำอ่ะ <coughs> คุณต้องทำนะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าคุณ คุณไม่อยากอยู่ที่เดิมนะ ผมว่าตรงเนี้ยช่วยได้ คือข้อที่หนึ่งเลยเนี่ย คือมันเริ่มจากการที่ว่าคุณอ่ะ หยุดใช้เงินที่แบบไม่มีเหตุผลก่อน อย่างเช่นแบบของที่มันแบบไม่จำเป็นอะไรพวกเนี้ย พวกค่าใช้จ่ายที่มันยังไม่จำเป็น ผมว่าไอ้ที่มันตัดได้ตัด แต่ถ้าเกิดแบบแรงๆเลยเนี่ย ก็ลองหาเหตุผลดู ถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณกำลังจะซื้อเนี่ย คุณไม่มีแม้แต่เหตุผลเนี่ย หรือว่าคุณแบบมีหรือไม่มีก็ได้เนี่ย หรือว่าคุณแบบไม่มี ไม่มีมันก็ได้เนี่ย คุณก็ไม่จำเป็นต้องซื้อมันก็ได้ อืม คำเนี้ย ก็หมดหลายคน ของมันต้องมี ผมถามงี้ ของมันต้องมีเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเนี่ย คุณเดือดร้อนไหม ก็คงไม่ ใช่ไหม อืม คุณก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมีเหมือนคนอื่นมี เดี๋ยวนี้โซเชียลเนี่ย เห็นกันเยอะมาก มันมีสิ่งยั่วยุไปหมด ไหน ไหนจะของแบรนด์เนม ไหนจะของนู่นนี่นั่น ไหนจะรถหรู เราเห็นเราก็อยากมี อันเนี้ยเข้าใจ แต่มันก็ควรที่จะดูเรื่องของกำลังทรัพย์ไปด้วย ว่าเราเนี่ยมีความสามารถหาเงินได้ขนาดไหนนะ แล้วก็จะซื้อเนี่ย ก็อาจจะแนะนำเป็นเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่หาได้ หรือเป็นเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเก็บที่มีนะ ไม่ควรใช้จ่ายเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ถ้าเกิดคุณไม่อยากอยู่ในสนามแข่งหนูนะ ส่วนข้อต่อมาเนี่ย คือการเริ่มต้น คือเริ่มต้นแบบเรียนรู้การลงทุน คือคุณน่ะอาจจะไม่ต้องมีเงินเยอะ แต่ขอให้คุณน่ะมีความรู้ ขอให้คุณแค่ได้เริ่มอ่ะ อืม ขอให้คุณแค่ได้เริ่มอ่ะ ถ้าคุณได้เริ่มอ่ะ คุณจะไปไกลมากกว่าเพื่อนร่วมงานของคุณอีก คุณจะไปไกลมากกว่าคนอื่น คุณจะไปไกลมากกว่าเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันอีก แล้วเพื่อนของคุณน่ะก็จะถามคุณว่าคุณทำได้ยังไง อืม คุณทำได้ยังไง แล้วเพื่อนๆคุณน่ะ ก็จะมา ก็จะมาสนใจในตัวคุณ ทำให้คุณน่ะมีคุณค่ามากขึ้นไปอีก การลงทุนไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ไม่จำเป็นต้องใช้เงิน ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะ แต่ขอให้คุณน่ะได้เริ่ม อย่างน้อยเริ่มแบบมีความสม่ำเสมอ อย่างน้อยเริ่มต้นได้เรียนรู้นะ อืม ส่วนข้อต่อมาเนี่ย หา skill เพิ่มเติม คือการทำงานประจำเนี่ยมันไม่ผิด แต่แค่ว่าคุณไม่ควรที่จะมีรายได้แค่ทางเดียวนะ คุณไม่ควรที่จะมีรายได้แค่ทางเดียว คุณควรที่จะมี อาจจะมีเอ่อ passive income รายได้จากทางอื่น อาจจะเอาเวลาว่างจากการทำงานประจำเนี่ยไปทำอย่างอื่น ไปทำอย่างอื่น ให้มันมีเงินเนี่ยเพิ่มเข้ามา ให้มันมีเงินเพิ่มเข้ามาให้กับเราเนี่ย เราได้มี เราเนี่ยจะได้มีเงินเนี่ยมาหมุนเวียนในการต่อยอดการลงทุนเพิ่มด้วย อย่างเงี้ยคุณว่าดีไหม แน่นอนมันก็ต้องมันมันก็ต้องดีมันดีกว่าการที่คุณอะ หาเงินจากงานประจำแค่ช่องทางเดียวอยู่แล้ว อืม ส่วนข้อต่อมาเนี่ย แรงหน่อยแต่อันนี้เรื่องจริง คือเลิกคิดแบบคนจน เลิกคิดแบบคนจนอย่าไปกลัวความเสี่ยงชีวิตมีแค่ครั้งเดียว ชีวิตมีแค่ครั้งเดียวขอแค่คุณได้ ทำสิ่งที่คุณอยากทำ ถ้าเกิดมัน work มันก็ได้ไปต่อแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ work มันก็คือบทเรียนรู้ มันคือการเรียนรู้ชีวิตมันก็คือการเรียนรู้ ชีวิตมันก็คือการเรียนรู้ ผมไม่อยากให้คุณมานั่งเสียดายนะแบบว่าคุณอายุหกสิบเจ็ดสิบแล้วคุณก็ต้องแบบ มาย้อนคิดมานั่งรู้งี้ว่าฉันทำอย่างนี้ดีกว่ารู้งี้ ถ้ามีโอกาสเนี่ยฉันคงทำไปแล้ว ผมบอกเลยโอกาสอ่ะ มันอยู่ที่ตัวคุณว่าตัวคุณอ่ะสร้างโอกาสหรือเปล่า ส่วนข้อต่อมาเนี่ยมันคือการวางแผน วางแผนในระยะยาว วางแผนชีวิตเลยว่าในอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ย คุณจะมีชีวิตแบบไหนอาจจะห้าปีหรือว่าสิบปีคุณควรที่จะตั้งเป้าหมายในระยะไกลก่อนอาจจะตั้งว่าสิบปีข้างหน้าฉันจะมี มีชีวิตแบบไหนอีกห้าปียังไงต่อ หนึ่งปีข้างหน้าฉันจะทำยังไงหนึ่งปีเนี่ยคนตั้งเยอะมากเลย ช่วงนี้ก็ช่วงเดือนธันวาเนาะคนก็อ่ะเริ่มตั้งละปีหน้าฉันจะทำอย่างนี้ปีหน้าฉันจะมีเงินล้านหนึ่งอ่ะหลายคนก็เริ่มตั้งละ เริ่มตั้งเป้าหมายกัน อืม หนึ่งปีเนี่ย ก็ต้องดูเป้าหมายเป้าหมายรายเดือนด้วยหนึ่งเดือนต้องทำอะไรบ้าง หลังจากหนึ่งเดือนก็ตั้งเป้าหมายรายสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งฉันต้องทำอะไรบ้าง สัปดาห์แล้วก็ต้องซอยย่อยอีกซอยย่อยมาเป็น เป้าหมายในรายวัน หนึ่งวันฉันต้องทำอะไรบ้างฉันถึงจะมีเงินล้านในปีหน้า หนึ่งสัปดาห์ฉันต้องทำอะไรบ้างหนึ่งเดือนฉันต้องทำอะไรบ้าง มันคือ มันคือการวางแผน จากใหญ่แล้วก็ซอยย่อยซอยย่อยมาซอยย่อยออกมาให้เป็น ให้มันย่อยมาให้มันทำแบบว่าเหมือนว่าให้กับว่าให้กับว่าเราเนี่ยทำมันอย่างสม่ำเสมอ เท่านั้นเลยมันมันมันคือแค่นี้จริงๆส่วนต่อมาเนี่ย ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงตอนเนี้ยผลลัพธ์ชีวิตคุณอ่ะ ก็อาจจะเป็นแบบนี้อาจจะเป็นแบบ ในรูปแบบนี้เตรียมตัวกับความจริงที่โหดร้ายได้เลยผลลัพธ์เนี่ยแน่นอนว่า เห็นได้ชัดเลยเนาะก็ หนึ่งเลยไม่มีเงินเก็บเกษียณ สองใช้ชีวิตใช้ชีวิตไปวันๆจ่ายบิลรอวันหมดแรง สุดท้ายทิ้งแต่หนี้ไว้ให้ครอบครัว ผมเห็นมาเยอะมากเลย คนบางคนเนี่ยอายุเจ็ดสิบแปดสิบแต่ยังยังทำงานอยู่อันนี้เจฟก็เคยเห็น บนโลกความจริงมันมีนะเว้ยไม่ใช่มันไม่มีมันมีนะ เจฟเคยเห็นเหมือนกัน นะครับ แน่นอนว่าคุณที่จะควรที่จะวางแผนเลยว่าคุณเนี่ยต้องทำอะไรบ้างแล้วคุณเนี่ย จะ วางแผนเกษียณยังไงวางแผนเกษียณตอนอายุเท่าไหร่แล้วคุณต้องใช้เงินประมาณไหนถึงจะมีเงินเก็บเกษียณได้นะครับก็ ลองดูลองลองวางแผนกันดูนะอืม สุดท้ายเนี่ย เปลี่ยนวันนี้เท่ากับชีวิตที่ดีขึ้น ขอแค่คุณให้คุณเนี่ยได้เริ่มทำเริ่มเปลี่ยนในวันนี้ ถ้าเกิดวันนี้ไม่ทันพรุ่งนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดมีคำว่าพรุ่งนี้อีกวันนึงเนี่ย มันแปลว่าคุณเนี่ยเริ่มผัดวันประกันพรุ่งกันนะ อย่างเงี้ยไม่ work นะครับ อืม Rat Race เนี่ยมันไม่ได้มีไว้ให้กับคนรวย แต่คุณน่ะเลือกที่จะออกมันเลือกที่จะออกจากมันได้ เริ่มด้วยการที่ว่าคุณน่ะเริ่มเรียนรู้เริ่มการสร้างอนาคต ให้คุณน่ะเป็น เป็นเหมือนพระเอกหนัง คุณกำหนดชีวิตคุณ คุณกำหนดเรื่องของคุณนะครับ อืม คำเดิมเลย เปลี่ยนวันนี้ชีวิตเท่ากับชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืม ชีวิตของคุณเนี่ยอยู่ที่มือคุณเองนะครับ มันอยู่ที่คุณว่าคุณน่ะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า ไว้เจอกัน